ครับที่จังหวัดแพร่นะครับได้เปิดยุทธการป้องกันและปราบปรามการลักลอบตัดไม้มีค่าและการล่าสัตว์ป่าในเขตพื้นที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 13 ครอบคลุมรวมทั้งจังหวัดน่านครับ ที่อุทยานแห่งชาติแม่ยมอำเภอ2จังหวัดแพร่นายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานเปิดยุทธการป้องกันและปราบปรามการลักลอบตัดไม้มีค่าและการล่าสัตว์ป่าในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 13 แพร่เป็นการบูรณาการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมถึงเครือข่ายราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและราษฎรจิตอาสาในการร่วมมือด้านการป้องปรามขบวนการลักลอบตัดไม้และล่าสัตว์ป่ารวมถึงการขยายฐานกำลังในการปฏิบัติงานให้ครอบคลุมในทุกพื้นที่
นายอิสเรศ สิทธิโรจนกุลผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 13 กล่าวว่าจังหวัดแพร่นะคะมีเนื้อที่กว่า 4 ล้านไร่เป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์คิดเป็น20%และจังหวัดน่านมีเนื้อที่กว่า 7 ล้านไร่เป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์คิดเป็น38%จากสถิติการปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายปี 2563 มีจำนวนคดี 37 คดีซึ่งมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังคงมีการลักลอบกระทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับป่าไม้และสัตว์ป่าอยู่อย่างต่อเนื่องรวมทั้งเรื่องของการลักลอบตัดไม้หายากค่ะซึ่งก็จะมีมาตรการกวดขันเข้มงวดกันอย่างต่อเนื่องค่ะ